ทำที่โล่งๆหลังหลังหลังถนนมันก็มีที่โล่งๆเยอะที่ราบมันเยอะ
คืออะไรวะ ไหนอีกวะ
ไม่ไปทำล่ะครับ
ไหนมึงล่ะ
โง่ไหมอ่ะ
หลังคานะ
ไอ้ดูมือกูหักไม่ได้แล้วมันยาให้ถือวันนั้น ไม่เหล็กกันอะ ไอ้มึงเหล็กอะ ภาพสวยนะแต่ก็เหล็กเครื่องเก่าสวยกว่ากว่า
นี่
เนี่ยที่ราบหลังปี
มึงยังไม่ตัดถนนเลยนะ
เยอะอีตายโอ้ไม่ไม่เดี๋ยวกูตัดเอง
ช่องมันก็ช่องหมู
เดี๋ยวกูตัดลงไปเองน้องเอ้ย
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวทำไม
ไม่ต้องตัดเดี๋ยวพี่ตัดเองแต่
สีเขียวเองไม่เป็นไร
ทำบ้านไว้ก่อนนะ ไม่ต้อง
ข้างๆเนี่ยแล้ว
เออทำบ้านไว้เลย
โอ้ยแม่กูแหลกจังวะ
ออกไป คุณมีมีน้อย
ทำไมเครื่องนี้มันแหลกจังมา
มีเรามี ไม่รู้มึงปรับเดี๋ยวมึงปรับช้างดิมึงปรับช้างอาจจะปรับช้างสุดไงมันก็เลยแหลก
ไม่รู้แหลกเลย ไหนอะ
ปรับช้างเอาวิดีโอวิดีโอ วิ่ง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  อยากสว่างไหม จัดให้สว่างเลยร้อยมา
สว่างหน่อย
ฮะ
สว่างนั่นเหรอสว่าง
ร้อยไปเลย
สว่างเหรอ
ไบรท์ไง
สว่าง
เออ เอฟ โอ วี หกสิบ อา ช้างสิบสองช้างเลยเหรอ ว่าแหลกตายนี่มา
แต่นั่นมันไม่เหล็กไหม
ไม่แหลกนะ
โอเคนี่คือ สว่างสุดแล้วใช่ไหม
ไม่เออสว่างสุดแล้วก็เห็นไกลสุด
โอ้ดีเดี๋ยว
แต่แหลก
มันก็กวนตีนตลอด
แหลกไหม
มันก็เล่นหนึ่งจุดเจ็ดเลยเหี้ยอยู่ดีก็ค้าง
นะมามาเออมันมันตั้งยี่สิบช้างนะโว้ยมองไกลถึงโอ้ มองนี้ยังเห็นเห็นยันนู้นอ่ะมองนี้เห็นยัน
โอ้เราต้องอยู่แต่ที่ที่มันโอดแล้วอ่ะ
เนี่ยมองนี้เห็นยันนู้นอ่ะ
โอ้โห
คิดดูกูยังมองไม่เห็นเลย ไกลอ่ะโอ้โหเห็นยกเห็นจังสะพานเลยโอ้ สักรูปนะ
เออ
แคปรูปในวันนี้
อ่าไม่ได้
ครับวิดีโอสิ นี่ได้วิดีโอแล้ว นี่วิดีโอลงของเขาบ้างเนี่ยเขียนพ่อแคปหน้าจอไหนของพ่อเนี่ย
เดี๋ยว กดกด
คุณจำได้ ไม่ไม่แคปไว้
ไหนวะ
ต้องมีอันนี้สิ อ๋อปิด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 นี่เน็ตบาน
เอาคนแหลกดิ มี
มันต้องมีเนี่ยแบบจับ
จะมีดิ
อืมว่ะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว มีโม่มันเคยมีใช่ไหม ที่จับหน้าจอ อะไรวะเฮ้ย
มีแล้ว
อ๋อ
เอ้ยสติ๊กเกอร์
เอาไหมเอาไหน
คืออะไร
เอาไหน
อะไรดี
ติ๊กเดี๋ยว
อะไรก็ได้
YouTube ไหม
โอ้ยอะไรวะ
เอ้ย YouTube ไง
วั น
เขาจะรู้เรื่องใหญ่วางกลางจอเลยมาเออเขารู้ว่า YouTube มีไหม ไหนวะแคปอยากแคปรูปอ่ะ
ยูทูบบ้านมึงเหรอ
เออนั่นไหน YouTube
ไหน
เนี่ย